สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธวันนี้ครับ โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างเบาบางลงมาก เนื่องด้วยระดับทีมชาติก็เตะจบเมื่อคืนนะคืนสุดท้าย และในระดับสโมสรก็น่าจะกลับมาคึกคักกันอีกทีก็น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ แต่วันนี้ครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจให้มองไปที่ศึกฟุตบอลเวลส์พรีเมียร์ลีกครับ เป็นการพบกันระหว่างบาร่าทาวน์ทีมอันดับที่ 4 ของลีก วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะนิวเซนต์ทีมอันดับที่ 1 ของลีก ก่อนจะไปพูดถึงคู่นี้กันครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่วางไว้ให้หน้าช่องอย่างฝรั่งเศส ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันต้องกราบขออภัยด้วย แต่ยังไงก็ตามครับสำหรับสมาชิกในครอบครัวของเราก็ยังได้สดชื่นกันไปอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นตัว 5 ดาวอย่างอาร์เจนตินา ตัวเน้นอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ทีมชาติไทยU23 ก็มาตามนัด แล้วก็ยังมีชุดโครงการ 4 สวยๆครับที่แตกรับทรัพย์กันไป ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในครอบครัวด้วย ส่วนใครครับสนใจชุดโครงการตัวเน้นตัววีสวยๆแบบนี้มาเจอกันได้ในครอบครัว ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปไปดูกันต่อครับบอลคู่นี้ ถ้าพูดถึงสถิติการเจอกันครับในฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว 4 นัดโอ้โหอะไรเจอกันมาขนาดนั้น ก็เป็นทางฝั่งของเดอะนิวเซนนี่แหละที่ทำได้ดีกว่าครับเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 4 นัด โดยเฉพาะนัดล่าสุดครับเจอกันในฟุตบอลถ้วยเวลครับก็เปิดบ้านถล่มบาร่าทาวน์มาได้ที่6-0เรียกได้ว่า head to head การเจอกัน 4 นัดในปีนี้ เป็นทางฝั่งของเดอะนิวเซนครับที่ทำได้ดีกว่า ไปดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านบาร่าทาวน์กันบ้างครับ 3 นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเสมอ 1 ชนะ 1 และนัดสุดท้ายและนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับควีนปาร์คมาที่0-3เรียกได้ว่าผลงานของพวกเขานั้นไม่ดีสักเท่าไหร่ทางฝั่งเจ้าบ้าน แต่กลับกันทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเดอะนิวเซนครับผลงานของพวกเขา 3 นัดล่าสุด เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 3 นัดติดต่อกันโดยไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียว แน่นอนครับวันนี้แฮนดิแคปต่างประเทศเปิดมาบังคับให้เดอะนิวเซนครับต้อง มีสกอร์ห่างถึง 2 เมล็ดครับถึงจะได้เฮกันไปเต็มๆ ถ้าไปดูสถิติ head to head ที่ผมได้เกริ่นมาเมื่อต้นคลิปที่แล้วครับสถิติการเคยเจอกันครับทางฝั่งของเดอะนิวเซนจะมีสกอร์ที่ค่อนข้างจะขาด 3-0 2-0 6-0 แบบนี้สกอร์ค่อนข้างขาดแบบนี้ครับผมมองว่าวันนี้ทีมมาเยือนอย่างเดอะนิวเซนมีดีนอกบ้านแน่นอน เพราะฉะนั้นครับแฮนดิแคป1ช่วงตัวหน่อยๆแบบนี้ไม่ใช่งานยากของเดอะนิวเซนครับวันนี้ครับตัวทีเด็ดหน้าช่องให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างเดอะนิวเซนได้เลยครับส่วนรายละเอียดคู่อื่นเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอน 4 โมงเย็นส่วนใครที่เป็นคอฟุตบอลส่วนสูงแรกครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังคึกคักเลยไม่ว่าจะเป็นลีกออสเตรเลียลีกเวลเซาท์ลีกอเมริกาใต้แบบนี้ในกลุ่มครอบครัวเรามีฟุตบอลสดให้ครับมาเจอกันได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ